สวัสดีครับน้าๆคนมักหาอยากหากินทุกคน มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับบ่าวอีสานอีกคือเก่านะครับ มื้อนี้ดึกๆนะสี่ทุ่มห้าทุ่มแล้ว นั่งเฮ็ดตอกให้น้าๆเพิ่นคือเก่าล่ะครับ มื้อนี้ก็สิมานะครับ ไอ้เคลมตอกนะครับ ลูกค้าน้าๆเพิ่นสั่งไปแล้วเพิ่นว่าแกนกลางมันหลุดเพิ่นว่าคู่ใดล่ะนี่นะครับ เป็นตอกติวนะครับ แกนกลางมันหลุด อันนี้ผมก็บ่มั่นใจเพิ่นว่าเพิ่นสั่งไปแล้วอ้ายชายเพิ่นยืมไปไปเฮ็ดไปสั่นนะครับ แล้วเพิ่นก็ว่าแกนกลางมันหลุดนะ อันนี้ก็บ่โทษไผนะครับ คันมีปัญหาก็คือส่งเคลมมาเลย สาเหตุนะครับที่ผมสันนิษฐานนะ คืออย่างแรกเลย ผมอาจจะลนไฟให้เสือกตัวนี้ เสือกไนลอนเนี่ยติดกับไอ้นี่น้อยเกินไปเฮ็ดให้มันหลุดได้นะครับเฮ็ดให้มันยึดแกนกลางบ่อยู่ แต่ว่ามันก็ลึกอยู่เด้เนาะ สาเหตุที่สองก็คือ เพิ่นอาจจะสงสัยนะ เพิ่นอาจจะสงสัย เพิ่นอาจจะพีเบิ่งเอ มันเอาอิหยังนอเฮ็ดนอเนาะ ก็จะพีเบิ่งนะพีเบิ่งสงสัยก็สิอาจจะดึงดึงดึงจั่งซี้นะ ดึงก็อาจจะหลุดนะ เพราะว่ามันของผมมันเอาใส่ไอ้ไม้เสียบปลาดุกเด้อครับเฮ็ดไม้เสียบปลาดุกนะ คันเราเฮ็ดคันเราเอาแท่งหนึ่งเนี่ย มันสิสั้นโพด คันเราเอาแท่งหนึ่งเนี่ยมันสิสั้นโพด ผมก็เลยต้องมาตัด ตัดต่อจั่งซี้นะครับ ตัดแล้วก็เอามาต่อจั่งซี้นะ แต่ว่าตั้งแต่เฮ็ดมานี่ก็นี่แหละก็คือเคสแรกนะ ผมก็เลยสงสัยนะ เราสิมาต่อจั่งซี้มาใส่ เพราะคันเราใส่จั่งซี้เลยมันสิสั้นโพด สำหรับผมผมว่ามันสั้นโพด เห็นบ่มันก็อยู่เป็นคืบเลย มันก็สิเสียงมันก็สิบ่ค่อยดีนะ ผมก็คิดว่าเพิ่นอาจจะสงสัยแล้วเพิ่นก็อาจจะดึง ดึงแล้วมันก็จะหลุดนะ ผมคิดว่านะ เพราะว่าผมก็สิต่อมาจั่งซี้ อ่า มันก็สิบ่ได้อยู่ เสือกก็สิมัดอยู่นิดเดียว แล้วก็มีท่อหด แต่ก็มีเสือกในรอบในอยู่นะครับ เสือกในรอบในมัดอยู่ อันนี้ก็คร่าวๆก่อนนะครับ สาเหตุที่ผมสันนิษฐาน อีกอย่างหนึ่งก็คือสั่นแรงโพดนะ แต่ว่าสั่นแรงนี่ผมก็คิดว่าบ่น่าจะหลุดนะ สั่นแรงก็บ่น่า <laughs> สิไปสั่นจั่งใดกะด้อกะเดี้ยจนว่าพุ่งปานนั้นนะครับ ก็อันนี้ก็สันนิษฐานไปครับ แต่จั่งใดก็คือส่งกลับคืนมา ผมบอกแล้ว อันไหนที่เราซื้อไปแล้วบ่เกิดประโยชน์นะ ส่งกลับคืนมาเลยบ่มีปัญหาครับผม ผมก็สิเคลมให้เพิ่นคือเก่าล่ะ สิเฮ็ดให้ดีที่สุดเลย ก็ขอบคุณนะครับที่ส่งกลับคืนมา ผมจั่งสิได้รู้จุดบกพร่องเจ้าของ แล้วก็สิได้เอามาแก้ไขให้มันดีขึ้นไปนะ ก็ขอบคุณหลายๆครับผมมื้อนี้ นี่นะครับเป็นตอกติวนะ แฮ่งเป็นตอกติวนี่ราคาสิสูงกว่า สิสูงกว่าตอกเนื้อนะครับ ส่งกลับคืนมาเลยบ่มีประโยชน์นะ คันคันมันบ่มีแกนกลางนะ เอาตัวนี้บ่มีแกนกลางนะครับ มันสิเป็นจั่งใด มันสิ มันสิสั่นยากอะครับ เสียงมันสิบ่ออก แต่คันมันมีแกนกลางอะ เสียง เสียงมันก็สิถี่นะ นี่ขนาด เนี่ย เห็นบ่ครับ เป็นหยังผมว่าตอกติวนะ ผมคือเราคือต้องรีด เห็นบ่เป็นหยังผมคือบ่ค่อยอยากให้มือใหม่เพิ่นไปสั่นเนี่ย เบิ่งทีละใบมันโกบเข้าจั่งซี้ นี่ล่ะครับ เดี๋ยวเอาตอกเนื้อมาให้เบิ่งเป็นตัวอย่าง เห็นบ่ครับนี่ คนละอย่างกันเลยนะครับ คนละอย่างกันเลย ตอกเนื้อนี่อยู่จั่งซี้เบิดคืนครับผม แต่ตอกติวสิอยู่จั่งซี้ คันเราบ่รีดน่ะเป็นหยังผมคือบอกว่ายามเอาไปใช้น่ะให้เรารีด นี่ครับวิธีรีดก็รีดง่ายๆครับ เราจับออกมาทีละเส้นเราก็รีด รีดออกให้มันบานนะครับน่ะ เนี่ยให้มันเป็นจั่งซี้ ให้มันบานออก เดี๋ยวคราวนึงมันก็หุบเข้าไปอีกนะครับ บ่ต้องห่วงเลย เป็นตอกติวนี่ใช้ผมใช้จนชินเลยล่ะ เอาหุบเข้าจั่งใดกูก็สิรีดมันออกน่ะ แค่ว่าเราไปหมายแล้วเราสิบ่ค่อยมีเวลาอยากรีดนะ เราอยากไปหาหมายอยากเฝ้า ย่างหาหม้องสั่นสิบ่ค่อยได้ย่างไปรีดนะ คันรอบในมันหุบแรงเราก็รีดพร้อม นี่แหละเป็นหยังมือใหม่ผมคืออยากแนะนำให้เป็นตอกเนื้อมันง่าย แต่ว่าเสียงตอกติวมันก็สิใสนะครับ อันนี้ก็มาเปรียบเทียบกันให้เบิ่งที่หลายคนเพิ่นว่ามันแตกต่างกันจั่งใดนะ เรารีดออกมันก็สิบานออกจั่งซี้ เดี๋ยวคราวนึงมันก็หุบเข้าคือเก่านะครับ ตอกเนื้อมันก็อยู่ทรงนี้เลย เราก็บ่ต้องมาพะวง เพราะว่าตั้งแต่พะวงหาหมายก็พอแรงแล้วนะครับ มื้อนี้ก็สิเฮ็ดเคลมเพิ่นบ่มีปัญหาครับผม บ่ยากเลยสำหรับผม ฟ้าวส่งกลับคืนมาโลด ตัวใดมันที่เอาไปสั่นแล้วบ่ได้หนูน่ะ อย่างเงียบครับผม เสียเงินไปซื่อๆบ่มีประโยชน์นะครับ ส่งกลับคืนมาเลย ผมก็สิได้แก้ไขของผมไปให้มันดีขึ้นกว่าเก่านะครับ สิพยายามบ่เฮ็ดให้น้าๆผิดหวังนะครับ ช่วงหลังๆมานี่นะครับ สิเฮ็ดเป็นตอกอ่อนล่ะเด้อ เป็นตอกอ่อนจั่งใดนะครับ เดี๋ยวเอาคู่นี้มาให้เบิ่งนะครับ มันสิเป็นตอกอ่อนๆเลย อยากให้จับแบบนี้นะครับ ยามสั่นมันสิ เสียงมันสิมีประสิทธิภาพแรงครับผม เพราะว่าช่วงนี้หนูมันเริ่มสิตื่นแล้ว เห็นหลายพื้นที่ว่าหนูตื่น หนูตื่นไฟ หนูตื่นคนนะครับ เราต้องเอาเสียงนุ่มๆไปสู้ แต่ว่าข้อเสียเลยคือมันสิบ่ทนหมอกนะครับ อันนี้บอกไว้เลยนะครับ ตอกเนื้อ คันตอกอ่อนตอกเนื้อนี่ถูกหมอกจัดๆนี่เสียงสิบ่มีนะครับ ก็พิจารณาเบิ่ง แต่ว่าส่วนตอกติวเนี่ยสิสิทนหมอกนะครับ แต่ว่าใบมันสิหุบจั่งซี้ล่ะ เราก็แค่มารีดออก ก็บ่มีปัญหาอิหยังครับผม ก็มื้อนี้มาอัปเดตนะครับ ตอกเป็นคู่แรกนะ ตั้งแต่ผมเฮ็ดมาก็เราก็เคยเห็นก็บ่มีปัญหาครับผม เดี๋ยวสิไปแก้ไขก็เฮ็ดให้มันดีขึ้นกว่าเก่า ก็มีแค่นั้นแหละ ปัญหามาเราก็แก้นะ นี่คือนักรบ โอเคครับผม ฝากไว้นะผมตอกนักรบ เดี๋ยวก่อนไปเราฟังเสียงก่อนนะ เพราะช่วงนี้ก็บ่ได้ไปหาหมายนะครับ น้าๆถ่ายรูปเอาหนูมาอวดกันสนั่นเลย ผมก็อยากไปอยู่ เบิ่งติล่ะครับ ไอ้สี่ทุ่ม สี่ทุ่มสิห้าทุ่มแล้วนะ สี่ทุ่มสิห้าทุ่มแล้ว สี่ทุ่มครึ่งนะครับ ยังนั่งเฮ็ดตอกอยู่ ก็ขอบคุณหลายๆครับผมที่สนับสนุน อยากออกไปเทสให้อยู่ แต่ว่าก็คิวก็ยาวก็ย้านเพิ่นบ่ได้ทันใช้นะครับ ก็สิฟ้าวเฮ็ดให้นะครับ แต่ว่าทุกคู่ออกไปต้องมีคุณภาพ อันนี้เพิ่นก็บ่ได้ติเรื่องเสียงนะครับ บ่ได้ติเรื่องเสียง แค่ว่ามัน ไอ้แกนมันหลุดนะครับ ก็ยังถือว่าโอเคอยู่นะครับ คันผู้ใดมีปัญหาหยังสามารถทักมาสอบถามได้ตลอดเลยนะครับ บ่าวอีสานนี่ล่ะ โทรมาก็ได้ ช่วงนี้ก็สิติดงานเนี่ยอาจจะตอบช้าก็กราบขอโทษขออภัยนำเด้อครับเด้อ ฝากไว้นำครับผม ตอกนักรบ สวัสดีครับ